มีผู้ติดเชื้อเพิ่ม แปดหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้า คน
ประเทศไทยต้องชนะครับ
ยามนี้เชื้อโรคหลายจัง ยามนี้เชื้อโรคหลายจัง เด็กๆระวังเฮ็ดได้บ่ยาก เด็กๆระวังเฮ็ดได้บ่ยาก คนไข้เอ่ย ล้างมือ ปิดปากปิดดัง ล้างมือปิดปากปิดดัง ล้างมือหลายครั้ง ปิดดังปิดปาก ล้างมือหลายครั้ง ปิดดังปิดปาก คนงามเอ่ย หม่องใดคนหลายอย่าไปสู่ อยู่ห่างหนึ่งว่าจะไว้ ต้องเฮ็ดให้ได้ ต้องใส่หน้ากาก ปิดปากปิดดัง ปิดปากปิดดัง เด็กน้อยซอยกัน ระวังล้างมือหลายครั้ง ปิดดังปิดปาก ต้องใส่หน้ากาก ปิดปากปิดดัง ต้องใส่หน้ากาก ปิดปากปิดดัง คนไข้เอ่ย ล้างมือ ปิดปากปิดดัง ล้างมือปิดปากปิดดัง ล้างมือหลายครั้ง ปิดดังปิดปาก ล้างมือหลายครั้ง ปิดดังปิดปาก คนงามเอ่ย กินร้อนจานซ้อนเจ้าของ กินร้อนจานซ้อนเจ้าของ ให้จื่อให้ท่องเฮ็ดได้บ่ยาก ให้จื่อให้ท่องเฮ็ดได้บ่ยาก คนไข้เอ่ย ล้างมือ ปิดปากปิดดัง ล้างมือปิดปากปิดดัง ล้างมือหลายครั้ง ปิดดังปิดปาก ล้างมือหลายครั้ง ปิดดังปิดปาก คนงามเอ่ย เฮ็ดได้แนวนี้ ปลอดภัยทำได้อย่างนี้ดีแน่ ไอ้น้องพ่อแม่บอกว่าบ่ยาก ล้างมือนั้นกะบ่ยาก ปิดปากปิดดัง ส่ำนี้เฮ็ดได้บ่ยาก ปิดปากปิดดัง ส่ำนี้ เฮ็ดได้บ่ยาก อย่าลืมหน้ากากปิดปากปิดดัง เฮ็ดได้แนวนี้ ปลอดภัยทำได้อย่างนี้ดีแน่ ไอ้น้องพ่อแม่บอกว่าบ่ยาก ล้างมือนั้นกะบ่ยาก ปิดปากปิดดัง ส่ำนี้เฮ็ดได้บ่ยาก ปิดปากปิดดัง ส่ำนี้เฮ็ดได้บ่ยาก อย่าลืมหน้ากากปิดปากปิดดัง
บุ๊กชีวันวิสาสะท่ามกลางความเห็นชื่นชม ขอบคุณที่ส่งตัวช่วยมาให้เด็กๆ และขอแบ่งปันไปเป็นสื่อการสอน ล่าสุดมีข่าวดีคือแผนงานสร้างเสริมวัฒนธรรมการอ่าน ขอต้นฉบับไปตีพิมพ์ หนึ่งหมื่น เล่ม แจกให้เด็กๆ ซึ่งครูชีวันเร่งวาดปกให้ทันทีค่ะ
ไม่ค่อยเห็นการออกแบบการสื่อสารเรื่องนี้ที่ออกแบบเพื่อที่จะสื่อกับเด็กโดยเฉพาะ ครูชีวันก็จึงออกแบบสื่อชิ้นนี้ขึ้นมา อีเล้งเค้งโค้งอยู่บ้านต้านโควิด เป็นเรื่องเล่าเป็นเรื่องราวนะครับ ทั้งมีความสนุกแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าใจในการดูแลตนเอง แล้วก็เป็นสื่อที่ให้พ่อแม่ลูกหรือว่าผู้ใหญ่กับเด็กเนี่ยเรียนรู้ร่วมกันด้วยในสถานการณ์เช่นนี้ครับ
ปากปิดดัง เด็กน้อยซอยกัน ระวังล้างมือหลายครั้ง ปิดดังปิดปาก ต้องใส่หน้ากากปิดปากปิดดัง ต้องใส่หน้ากากปิดปากปิดดัง คนไข้เอ่ย ล้างมือปิดปากปิดดัง ล้างมือปิดปากปิดดัง ล้างมือหลายครั้งปิดดังปิดปาก ล้างมือหลายครั้งปิดดังปิดปาก คนงามเอ่ย กินร้อนจานซ้อนเจ้าของ กินร้อนจานซ้อนเจ้าของ ให้จื่อให้ท่องเฮ็ดได้บ่ยาก ให้จื่อให้ท่องเฮ็ดได้บ่ยาก คนไข้เอ่ย